ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาลรวมถึงข่าวดังอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียช่องสตางค์มีเดียช่องข่าวของคุณ ข่าวช่องสตางค์มีเดียประจำวันที่ 23 กันยายน 2567 ครับประกาศผลคนได้เงินดิจิทัล 10,000 บาทเฟสแรกนะครับผ่านแอปรัฐจ่ายเนาะขอบคุณข้อมูลจากเพจสวัสดิการทันข่าวนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่มีแอปพลิเคชันนี้แล้วนะครับรอวันที่ 24 กันยายนพรุ่งนี้จะมีการเปิดใช้งานอย่างเป็นทางการสำหรับแอปรัฐจ่ายโดยวิธีการใช้งานนี้นะครับสำหรับคนที่อยู่ในกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือมีบัตรประจำตัวประชาชนผู้พิการที่มีโอกาสได้รับเงินดิจิทัล 10,000 บาทในเฟสแรกนี้ให้คุณเนี่ยนำหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนของคุณ 13 หลักนะครับใส่เข้าไปเลยแล้วกดค้นหาเขาจะแจ้งเลยว่าคุณจะได้รับเงินดิจิทัลหรือไม่ซึ่งคุณจะได้รู้เลยว่าคุณจะได้รับเงินดิจิทัลหรือไม่นั่นเองนะครับสำหรับแอปพลิเคชันรัฐจ่ายซึ่งใช้แค่หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลักแค่นั้นนะสำหรับวันนี้ถ้าใครสามารถใช้งานได้ก็ขอแสดงความยินดีด้วยแต่ถ้าใครยังเข้าไม่ได้อยู่นะครับไม่ต้องตกใจเพราะว่ารัฐบาลประกาศว่าจะใช้งานในวันที่ 24 กันยายนอย่างเป็นทางการนั่นเองนะครับคุณผู้ชมท่านใดที่ดาวน์โหลดแอปรัฐจ่ายมาแล้วนะครับรบกวนพิมพ์หมายเลข1หน่อยนะคอมเมนต์มาใต้ล่างส่วนคนที่ยังไม่ดาวน์โหลดนะครับก็ไม่เป็นไรก็ค่อยดาวน์โหลดหลังจากดูคลิปนี้หรือว่าถ้าใครไม่มีมือถือก็สามารถ ใช้มือถือของญาติญาติหรือว่าลูกๆหลานๆได้นะครับให้โหลดแอปรัฐจ่ายแล้วก็ใส่แค่หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนของคุณ 13 หลักเท่านั้นย้ำอีกครั้งว่าแอปนี้จะพร้อมใช้งานอย่างเป็นทางการคือวันที่ 24 กันยายนนี้แล้วคุณจะรู้ผลเลยว่าคุณได้รับเงินดิจิทัล 10,000 บาทหรือไม่นะครับใครที่มีคำถามอะไรเพิ่มเติมคอมเมนต์มาใต้ล่างได้สตางค์จะไปตามข่าวให้ดูข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับมีคำถามเกี่ยวกับโครงการต่างๆจากทางสวัสดิการแห่งรัฐอย่าลืมโทรมาพูดคุยได้ที่สตางค์ไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์เวลา 4:30 นถึง 5 โมงเย็นเบอร์นี้เลยครับ 0825171297 ย้ำอีกครั้งเจอกันที่สตางค์ไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์ 4:30 นถึง 5 โมงเย็นอย่าลืมโทรมานะครับ